สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นชั่วโมงสุดท้ายของการบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะสี่เศษหนึ่งส่วนสิบสองนะคะ หารด้วยนะคะ ในวงเล็บหนึ่งเศษห้าส่วนหกบวกกับห้าส่วนยี่สิบหกคูณกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองนะคะ ทีนี้วิธีการนะคะหนึ่งดูที่วงเล็บก่อนนะคะสองนะคะ ดูคูณกับหารก่อน อันไหนขึ้นก่อนก็ทำตัวนั้นก่อนนะคะสามดูบวกกับลบนะคะ อันไหนขึ้นก่อนก็ทำตัวนั้นก่อน เพราะฉะนั้นโจทย์ของเรามีวงเล็บก็ทำในวงเล็บก่อนนะคะ แต่วงเล็บของเรานะคะมีอยู่สามเศษส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามขั้นตอนก็คือทำในวงเล็บแต่ทำที่เครื่องหมายคูณก่อน อันนี้ก็ใส่เลขหนึ่งไปนะคะ เมื่อคูณเสร็จก็ทำที่เครื่องหมายบวกนะคะ เป็นเลขสองนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวครูมีเครื่องหมายหาร แต่อย่าลืมว่าตรงนี้มันมีวงเล็บนะคะ มันมีวงเล็บเราต้องทำในวงเล็บก่อน จากนั้นนะคะ อันนี้ถึงจะเป็นจุดที่สามนะคะ ถ้าไม่มีวงเล็บเราถึงจะทำจากหารไปนะคะ ถ้าไม่มีวงเล็บต้องทำตรงนี้นะคะ ที่หาร หารเสร็จก็ไปคูณ คูณเสร็จแล้วค่อยมาบวกนะคะ แต่ตรงนี้มีวงเล็บก็ต้องทำในวงเล็บก่อน อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ลงลำดับขั้นตอนนะคะ ว่าหนึ่งตรงไหน สองตรงไหน สามตรงไหนนะคะ จะได้ไม่งงนะคะอ่าต่อไปนะคะเราก็มานะคะจัดการนะคะจำนวนคละให้เป็นเศษเกินให้หมดนะคะ ก็ได้เป็น สี่สิบเก้าส่วนสิบสองนะคะ หารด้วย สิบเอ็ดส่วนหกบวกห้าส่วนยี่สิบหกคูณกับ สิบสามส่วนสิบสองนะคะ จากนั้นเราจะทำที่คูณนะคะ ก็คือสองตัวนี้ดูว่าอะไรที่ตัดทอนกันได้นะคะ ตัดทอนกันได้แล้วก็ตัดนะคะเนี่ยสิบสาม หนึ่งเป็นสิบสาม สิบสาม สองเป็นยี่สิบหกหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น สี่สิบเก้าส่วนสิบสอง หารกับในวงเล็บนะคะ สิบเอ็ดส่วนหกไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะเรายังไม่กระทำมัน บวกกับตรงนี้นะคะ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า สองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่นะคะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้เป็นการบวกลบเศษส่วนแล้ว บวกลบเศษส่วนตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราหาคอนอนะคะ หาคอนอหรือนะคะท่องสูตรคูณแม่หกก็ไปก็ได้นะคะหกอะไรได้ยี่สิบสี่มีไหมนะคะอ่าเราก็จะได้ว่าหกคูณสี่นะคะ เราก็เลยเอาสี่มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ หรือใครที่ไม่ถนัดแบบนี้ก็คือหาคอนอก็ได้นะคะ หาคอนอออกมาก็จะได้ยี่สิบสี่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เป็น สี่สิบเก้าส่วนสิบสอง หารด้วยในวงเล็บเอาสิบเอ็ดคูณสี่ส่วนด้วยหกคูณสี่บวกกับห้าส่วนยี่สิบสี่ไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะคอนอที่เราหาออกมาได้เป็นยี่สิบสี่แน่นอนนะคะ อ่าจากนั้นนะคะเราไปได้เป็น สี่สิบเก้าส่วนสิบสอง หารกับเอา สิบเอ็ดคูณสี่เป็น สี่สิบสี่ หกคูณสี่เป็น ยี่สิบสี่ บวกกับห้าส่วนยี่สิบสี่ เห็นไหมคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เอาตัวด้านบนมาบวกกันนะคะ เอาเศษมาบวกกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น สี่สิบเก้าส่วนสิบสอง หารกับ สี่สิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ บวกห้า เป็น สี่สิบเก้า นะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายหารนะคะสำหรับการหารเศษส่วนให้เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วยังไม่พอนะคะ ต้องกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษด้วยนะคะ จาก สี่สิบเก้า ส่วน ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบสี่ ส่วน สี่สิบเก้า นะคะ จากนั้นก็ตัดทอนนะคะ ตัวไหนตัดทอนได้ก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ เหมือนกัน สี่สิบเก้า หนึ่งเป็น สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า หนึ่งเป็น สี่สิบเก้า ตัวเหมือนกันตัดกันเหลือหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เหลือศูนย์ต่อไปนะคะ สิบสอง นะคะ สิบสอง หนึ่งเป็น สิบสอง สิบสอง สอง เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นด้านบนเราจะเหลือหนึ่งคูณสองก็จะได้เป็นสอง ข้างล่างจะเหลือหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบมาเป็นสองนะคะ ส่วนเป็นหนึ่งไม่ต้องคิดนะคะ บางคนอาจจะเขียนมาเป็นสองส่วนหนึ่งแบบนี้ผิดไหมก็ไม่ผิดนะคะ แต่ในทางคณิตศาสตร์ถ้าส่วนเป็นหนึ่งเขาจะไม่นิยมเขียนนะคะ เขาก็จะเขียนออกมาเป็นจำนวนนับเลยก็คือเป็นสองนั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดนะคะที่นักเรียนจะทำในวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่อยู่ในเล่มนะคะ ในหน้า หกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบ นะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ